กราบรัตนา พระเดชพระคุณ กราบรัตนาพระเดชพระคุณ กราบรัตนาพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระสุธีวชิราภรณ์ คุณท่านเจ้าคุณพระภาวนามังคลาจารย์ เจ้าอาวาสวัดพระวรราชาธินัดดามาส
หลวงพ่อเนี่ยท่าน เอาไปเมื่อกี้นี้ไปกราบหลวงพ่อแล้วครับ
ครับลำดับต่อไปผมขออนุญาตได้เรียนเชิญท่านประธานและท่านผู้มีเกียรติ
ให้โยมมาด้วยให้โยมมากราบ
เรียนเชิญท่านวันเพ็ญพร้อมพัฒน์สมาชิก เรียนเชิญท่านนาวินสังคมาศครับท่านนายอำเภอชนแดนครับเรียนเชิญครับ ปั้นมูล ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดเพชรบูรณ์ครับเรียนเชิญครับ เรียนเชิญคุณวรรณาเสวมาศครับเรียนเชิญครับ เรียนเชิญดร.รัตนาสมสกุลรุ่งเรือง ประธานมูลนิธิร่วมกตัญญูครับเรียนเชิญครับ และเรียนเชิญคุณรัชกิจ ครับและหลังจากนั้นผมขออนุญาตได้เรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติจากไทยธรรมแด่พระคุณเจ้าเจริญ พระคุณเจ้าเจริญพระพุทธมนต์นะครับดังมีรายนามดังต่อไปนี้ ท่านแรกครับเรียนเชิญคุณแม่ราวัลย์ตั้งชัยวรรณา คุณสุวพิษไตรพรวรกิจ คุณเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ คุณสุนิพนธ์คุ้มอ่ำ คุณทัศนีประเสริฐวิทย์ พันตำรวจเอกสืบพงษ์กลิ่นสุคนท่านผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรชนแดน พันตำรวจเอกประสงค์ พุ่มห้วยรอบผู้กำกับการแต่งยามาสาธารณสุขอำเภอชนแดนคุณอุลัยลักษณ์รุ่งโรจน์อุดมผล นายกเทศมนตรีเทศบาล ท่าข้ามเดี๋ยวรอพร้อมกันก่อนนะครับและคุณสุรศักดิ์เลิศรุจิกุลประธานมูลนิธิศาลเจ้าพ่อดงขุยครับเรียนเชิญครับเดี๋ยวเรานั่งด้านหน้าพระคุณเจ้านะครับและน้อมถวายโดยพร้อม ขอน้อมถวายพร้อมเพรียงกันครับผมสาธุสาธุสาธุ ที่ประจำจุดนะครับและในโอกาสวันนี้นะครับ เจ้าประคุณสมเด็จ พระพุทธาจารย์ กรรมการมหาเถรสมาคมไทย นะครับถวายท่านพระครู ภาวนาพัชรโพธ ในโอกาสอายุวัฒนมงคล 72 ปี 48 วรรังการเลขานุการเจ้าคณะใหญ่หนตะวันออก นะครับเป็นผู้แทนของเจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์กรรมการมหาเถรสมาคมราม นะครับเจ้าประคุณได้ประทาน ดอกไม้และผ้าไตร นะครับแด่ท่านหลวงพ่อพระครูภาวนา
ปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตาวัสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนลโสยะถามณิโชติลโส ยะถา เต วันตรายโย สุขีทีคาย ภวสโย วิวาจัน พโร โค วินาศตุมาเต สนิจังโวโกวันนวันทโก ทโก โหตุสัพพทาโท ทวา อเนกา ยาปิวินาสันตุจเตชะสาชยสิทธิธนังลาภัง ภคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโน โว ทีจยสวาสตวาสาจะอายุ วสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลา พเทวตาสัพพพุทธานุภาเว โส ทิภวันตุเตภ วตุสัพพมังคลังรัก พระเทวตาสัพพธัมมานุภาเว โสเทียภวันตุเตภวตุสัพพมัง